สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่งานแบรนด์เนมอีกแล้วนี่นะคะ วันนี้เขาจัดกันที่ CentralWorld นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมรอบนี้เอฟมาก่อนวันสุดท้าย งานวันสุดท้ายก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ยังตามมาทันที่ CentralWorld นะ ถึงพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันสุดท้ายนะคะ ไปดูกันเลย นี่มาเริ่มกันที่ร้านแรก Real to Brand นะคะ มีอะไรบ้าง อุ้ยน้องคนนี้น่ารัก นี่ นะ ลองใช้เลนส์วายว่ามันจะเห็นชัดไหม ปรากฏว่าเลนส์ปกติดีกว่า นี่งานโลหลงโรเล็กใดๆ นะคะ ชึบ นี่ด้านหลัง วันนี้คนยังไม่เยอะนะ ก็น่าจะถ่ายให้ดูได้เยอะหน่อย นะคะ ร้านถัดไปก็จะเป็น ซี บี วาย นี่ อุ้ยมีโมยนาดด้วย เขาอ่านออกเสียงว่าไงแบรนด์เนี้ย โมนาด โมยนาด หรือยังไง ใครรู้ช่วยแจ้งหน่อย นาโนแบรนด์เนมนะคะ นี่ก็ อุ้ย สีน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ อุ้ย กระจกหลากหลายสีสันนะ กระจกนี่ถูกเอาออกจากเว็บ Chanel เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะสั่งตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะ นี่ ให้ดูสินค้า ขอถ่ายวิดีโอนะคะ ร้านนี้นะทุกคน Nano แบรนด์เนม Neverfull ใดๆ สวย นะคะ แล้วก็ Brand by Day นะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ แสงค่อนข้างกระพริบ นี่ อุ๊ย คนนี้เป็นน้องตะมุตะมิ นี่ เอาจริงบอยสีนี้สวยอะ สีคาราเมลสวย นี่แล้วก็งานต้มหู อะไรใดๆ นี่นะคะ ไปจะเป็นสอสอ นี่ ก็มีกอยงกอยาด Two Pre Brand Name นะคะ นี่ นะ บางร้านถ้าเขาไม่ได้เขียนราคา เอฟอาจจะแบบเข้าไปซูมมากไม่ได้นะทุกคน เกรงใจ เออ นี่ อุ๊ย น้องคนนี้ น่ารัก นี่ ค่ะ ได้ค่ะ ถัดไปเป็นเจ้าดังเจ้าเดิม แบรนด์เนม Exchange เจ้าใหญ่ นี่ ร้านนี้ของเยอะ ของเยอะและไลฟ์เก่ง ไลฟ์เก่ง ไปตามดูได้นะคะ นี่ อุ๊ย มินิเอเวอร์ลิน น่ารักอะ เอาจริง บอยนี่ก็ดี พักนี้แบบรู้สึกอินกับกระเป๋าใบเล็ก อืม ถัดไปจะเป็น Brand Box สามหกเก้า นี่ เอฟอะ มีความแอบแบบ อยากได้ Speedy Azul สักอันมาถือขำๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเจอไหม อุ๊ย Classy Step Band นี่ ร้านนี้ของสวย ชอบเป็นการส่วนตัว <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัว นี่ให้ดู น้องนาโน น้อง นีสนาโนนี่ก็คือแบบว่าเต็มตลาดนะตอนนี้นะ คนขายกันให้พรึบก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันถัดไปจะเป็นชาเดอเจมส์ นะคะ น่ารักเด้อ อ๋อ ร้านนี้มีงานเพชรด้วย ลองไปดูได้ งานเพชรงานอะไรใดๆ ด้านหลัง อุ๊ย สวย ถัดไปจะเป็น ออยแบรนด์เนม มีคนดูอยู่ด้วยอ่ะ เอฟอาจจะแบบว่าหลบๆนิดนึงนะ นี่ ออยแบรนด์เนมนะคะ นี่ อันเนี้ยเอาจริง น่ารักอ่ะ ชอบมานานแล้ว ไม่ได้สักที นี่ เหมือนกัน ออยแบรนด์เนมนะทุกคน งานวินถงวินเทจใดๆ ถัดไปเป็นน้ำฝนช็อป นี่ นะคะ Prada น่ารักเวอร์ สีสวย นะ นี่ ชี้ เข็มขัดเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ยังเป็นน้ำฝนช็อปนะคะ วันนี้เสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดหน่อย เพิ่งหายหวัด เออ เป็นหวัด นะ ตอนแรกก็ลุ้นว่าโควิดหรือเปล่า ปรากฏไม่ใช่ ตรวจแล้วตรวจอีก อันนี้ไม่เคยเจอ Lion Queen ให้ดู Chanel ยิปแซงใดๆ นี่ อุ้ยต่างหูวิเวียน อ๋อ Birkin ยี่สิบห้า ตัวเป็นๆ แม่มันใบเล็กกว่าที่คิดเยอะเลย <laughs> ค่ะ อันนี้เบียร์แบรนด์ช็อปนะคะ ทองหล่อสิบสามนะคะ นี่ต่างหูชาแนลใดๆ สวยนะคะ
ฝากติดตามไอจีร้านหน่อยนะคะอัปเดตสินค้า
อ่ะขอบคุณค่ะร้านนี้ นี่นะทุกคน แอดไปดูได้ วอราช็อปถัดไป งาน accessory ค่ะ นี่นะ วันนี้แบบว่าคนยังไม่เยอะ อันนี้เป็นแบรนด์เนม Exchange อีกฝั่งหนึ่ง เราบอกแล้วว่าร้านนี้เขาของเยอะ ของเขาเยอะจริงๆ อุ้ยน้องนาโน ถ้าใครตามมานานก็พอจะทราบว่าเอฟน่าจะ ว่าเอฟเคยมีอยู่ใบหนึ่ง แบรนด์เนมอะไรเนี่ย Used by me นี่ มาดูค่ะ อุ๊ย Alexa เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย เองทุกคน เลิศ เป็นอีกรุ่นที่เชียร์นะ เอาจริง ถัดไปจะเป็นแบรนด์เนม Voyage ร้านนี้เขามี มีลูกค้าเขาดูอยู่ด้วยนะ เอฟจะหลบๆนิดนึง นี่ แล้วก็แบรนด์ by Day ในอีกฝั่งหนึ่ง นี่ โอ้ย Constant สวยมากแม่ อยากได้ Constant to go อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่บอก อยากได้ งานคลิกแคลกงานใดๆ ของเยอะมากทุกคน ถ้ามีโอกาสก็คือมาดู อันนี้จะเป็นพัชชา บี เอ็น นะคะ กุชชี่ มามงมามอง เยอะแยะ นี่ คือถ้าใบไหนไม่มีราคาแต่แบบมีใครสนใจไงก็คือแคปไปแล้วก็ไปถามที่ร้านเขาได้นะ นี่เป็น World Brand ก็จะมีนาฬิกามากมายทุกคน นี่ งานถงงานแท็ก อ่า อันนี้จะเป็น ที เอ็น Brand Name Evelyn Mini ก็แอบขายกันเยอะอยู่นะ เอาจริง น่ารักอะ ชอบ อ่า เรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นมะเหมี่ยวช็อป นี่ ชืบ เอาจริง กุชชี่นี่คือแบบล้นตลาดป้าถามจริง อ่า ค่ะ ชืบ นี้ แล้วก็จะนี้จะเป็นเอกแบรนด์เนม Hermes เยอะมาก ร้านนี้ Hermes เยอะมากสวย มีข้างในอีก นี่เยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้ก็ยังเป็น X แบรนด์เนมอยู่ มีหนังครอกแปดแสนเก้า คอนสตองเยอะมาก นี่กระด้งกระเด้นใดๆ นะคะ ลองดูได้ Luxury by กีรายา นี่ ของเยอะมาก เอาจริง ดูอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังแยกของไม่ค่อยออก <laughs> ตาลาย นี่ น่ารักอะ สวยนะ รองเท้าก็มีนะทุกคน นี่ มาลองดูได้ นี่ นี่ ถัดใจจะเป็นคาร่า ชืบ แล้วก็หนุ่ยแบรนด์เนม โอ้ไดโอนิซุสเยอะมาก โอ้ยแสงมันแวบ แสงมันแวบ ใครมีวิธีปรับกล้องไม่ให้แสงแวบช่วยสอนด้วยนะ อันนี้คือชื่อร้านว่าสยามแบรนด์เนมเลยเหรอ หรอ หรือว่าเป็นชื่อเล่น นี่ นี่ multicolor ก็คือสวยนะ อุ๊ย ทุกคน กองทัพ Chanel Mini สีเทาสวยมาก สีเทาคือดี ร้านนี้นะคะ เผื่อใครแบบว่าไอ้นี่ สยามแบรนด์เนมนะ อันนี้จะเป็น Lux Brand Name บี เค เค นี่ หู มีคนดูอยู่ ร้านนี้มีกอหยัดโฮโบเยอะมาก ทุกคนกอหยัดโฮโบที่หายากหาเย็นนะ ร้านนี้มีเยอะมาก Mercury Tokyo นะคะ อุ๊ย นั่นน่ะ ทุกคนเห็นอันนี้ป่ะ นี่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 น้องเป็นแบรนด์เนมใบแรกของเอฟนะ เออ แบรนด์เนมใบแรกในชีวิตของเอฟคือ Gucci Tote รุ่นนั้นนะ พูดเลย นี่ นี่ ไม่มีร้านไหนมี Speedy Azure เลยเหรอ ถัดไปจะเป็นผักกาดแบรนด์เนม ประมวลผลชื่อร้านแป๊บหนึ่ง นี่ เยอะแยะมากมาย จริงๆงานเนี้ยเอาจริง มาเดินเป็นอาหารตาก็เพลินแล้วทุกคนเอาจริงนะ มาเดินดูๆเนี่ยเพลินเวอร์นะ นี่ อันนี้แก๊ง Chanel แล้วก็เอฟ แล้วมากับน้องไนทีน อ่า อันถัดไปจะเป็น My Love Brand Bag วันนี้ร้านเยอะนะ สังเกตไหม เหมือนอัดคลิปมานานแล้ว เหมือนอัดมาสักพักแล้ว ยังไม่หมดสักที ร้านเยอะจริง นี่ร้านนี้เขามีแบบว่ารองเท้าด้วยนะทุกคน นี่รองเท้าอันเนี้ยของเอฟอะ เอฟไม่ค่อยได้ใส่เลยเอาจริง ยิ่งช่วงหลังแบบว่าหน้าฝนอะ ยิ่งไม่ค่อยได้ใส่เลยอะ อ่า งานน้อง Her Bag อันนี้ยังเป็น My Love Brand Name อยู่นะทุกคน ก็ Being Brand Name นี่ข้างหลังมีเต็มไปหมด ด้านหน้าก็คือ โอ้โห สร้อยมุกวิเวียน ใหญ่มาก นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดู ชื่อ ของเยอะมาก นี่เป็น Sister Brand Name นะคะ มีงาน Accessory เยอะ นี่แล้วเขาก็มีฝั่งนี้ด้วยนะ แต่ว่าเมื่อกี้มีลูกค้าดูอยู่ เอฟก็เลยแบบไม่กล้าถ่ายนะ งาน พี ดี พี เอ ต้องมา <laughs> งาน พี ดี พี เอ ต้องเข้า นี่ อุ้ยไดโอนิซุส วันก่อนดูคลิป มีคลิปฝรั่งเขาแบบว่าชำแหละน้องคนนี้นะ เพื่อดูว่าแบบ craftsmanship Gucci ดีหรือเปล่า แล้วเขาก็ชมด้วยแหละ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ เผื่อใครชอบดู Lofty Brand Name นี่ อันนี้มี เอ็ม ซี เอ็ม ด้วยนะคะ อุ้ย พี่ม่อน พี่ม่อนนี่เกือบได้มาหลายทีแล้วก็ไม่ได้สักที นี่ นี่นะคะ Lofty นะทุกคน Bagnifique ก็เป็น accessory ชึบๆ มีกระเป๋าอยู่ด้านนี้ กรุบกริบ นี่แล้วก็นี่ <laughs> มาดามกิ๊กโรเล็กซ์ โรเล็กซ์ ขอถ่ายวิดีโอนะคะ โรเล็กซ์เยอะมากทุกคน ละลานตาเวอร์ นี่ ใครอยากตาแตกก็คือต้องแบบว่า เอช อาร์ ฝั่งเพชรไปเลยจ้ะแม่ นะ แล้วก็ธนพลแบรนด์เนม นี่ สวย จะบอกว่ารุ่นเนี้ย เนี่ยเขาชื่ออะไรนะ Easy ไม่ใช่ดิ ชื่ออะไรไม่รู้อะ Rock หรืออะไรสักอย่าง เมื่อก่อนเนี่ยอยากใช้มาก มากแบบมากอะ เออ แล้วก็อันนี้ Worst Nan ชื่อ Chanel Mini ใดๆ นะคะ นี่ ของเยอะมาก เก็บแทบจะไม่หมด Luxury Holic นี่ นี่ Accessory แบบมาขายเยอะมากนะทุกคน คือแบบว่ากล้องอาจจะเก็บได้ไม่หมด แล้วก็อันท้ายๆละ Chic Room ร้านนี้ก็จะเน้นนาฬิกา แต่กระเป๋าเขาอยู่ข้างหลัง นะ Narit James อุ๊ย Speedy ใบนั้น อยากได้อะ โอ้ยอยากได้ Speedy Azul เอาจริง นี่ แล้วก็อันนี้เป็นอันล็อกสุดท้ายละ น้องจัมโบ้ นี่ แล้วก็หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นร้านที่ถ่ายไปแล้วเนอะมะเหมี่ยว นะคะ ก็ บรรยากาศประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครแบบว่า อยากได้ใบไหน ชอบใบไหนก็ทักร้านเขาไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีงานแบรนด์เนมที่แบบเอฟสะดวกไป เออ เดี๋ยวพามาเดินดูกันอีกนะคะ วันนี้คนไม่เยอะ เนี่ยดูสิ คนยังไม่ค่อยเยอะก็น่าเดินมากๆเลย เดี๋ยวเอฟว่าจะเดินวนอีกสักรอบหนึ่ง เออ เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ดูนะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ